สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพในยามเช้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารคลิปข่าวสั้นของมี่นะเข้ามาแล้ววันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณอ้นนะหรือว่าท่านอ้น ที่ผ่านมาในวันที่ 28 กรกฎาคม เราได้นำการวิเคราะห์ของคุณแอนดรูมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ เพื่อนๆก็มีความคิดหลากหลายนะ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อ บางคนก็อาจจะก้ำกึ่งนะ บางคนก็ฟังไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็ยังดูท่าทีอะไรกันไม่ออก แต่ว่าบางคนก็อาจจะเชียร์คุณอ้น บางคนก็อาจจะเชียร์องค์ที อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนอะเพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะ เราก็ยินดีมากๆเลยที่จะให้หลายๆคนเนี่ยมาระดมความคิดเห็นหรือว่าลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูว่า ประชาชนคนร่วมชาติมองสถานการณ์ของคุณอ้นอย่างไร โอเคนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยทุกคนคงจะทราบนะว่าทางคุณอ้นเนี่ยเขาจะมีสายข่าว หรือว่าจะมีนักข่าวคอยประชาสัมพันธ์ หรือว่าเป็นหน่วย PR ของทางคุณอ้นโดยตรงเลย ปัจจุบันนี้นะคะใครที่ให้ข่าวคุณอ้นแบบใกล้ชิดมากที่สุด ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นนักข่าวสายทหาร คุณวาสนานาน่วม มีอะไรก็จะมีการเกริ่นออกมาจากทางคุณวาสนาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปดูการเปิดเผยนะคะ บอกว่าท่านอ้นมีการเปิดใจครั้งแรก ขอเป็นสามัญชนในการทำประโยชน์ เปิดใจบอกว่าทิ้งชีวิตหรูนอกประเทศ ไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ขอเป็นเพียงแค่นายวัชเรศร โอ้โหอันนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าคุณมองในลักษณะที่คุณอ้นกำลังบอก หรือว่ากำลังอธิบายถึงท่าทีที่คุณอ้นกำลังแสดงอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ วาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวชื่อดังได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ถึงการเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทยถาวรในครั้งนี้ โดยท่านอ้นได้กล่าวถึงความรู้สึกว่าเมื่อมาอยู่เมืองไทยว่า ตั้งแต่กลับมาเมืองไทยในคราวนี้ก็มาอยู่ 4 เดือนแล้ว เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ตนอยู่เมืองนอกมานานกว่า 20 ปี ใช้ชีวิตมาอย่างหนึ่ง แต่พอกลับมาต้องมาในบ้านเกิดของเราก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เรานั้นควรจะอยู่ เรารู้สึกว่าอยู่ที่นี่ถูกต้องแล้ว การกลับมาในครั้งนี้เราทำประโยชน์ให้ส่วนรวมได้มากกว่าที่จะอยู่ต่างประเทศ ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่เป็นประสิทธิภาพในตัวเองที่เราฝึกมา การที่เตรียมมาได้ให้คนรอบข้าง ให้สังคมในหมู่นักธุรกิจ ในหมู่การกุศล เราก็จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ในแนวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเด็กนักเรียน ช่วยเหลือเด็กพิการนำประสบการณ์มาช่วยเหลือสภาทนายความ เป็นสิ่งที่เราเอาตัวเองมาทำเป็นประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก จะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งที่ตั้งใจทำนั้นตนภูมิใจมากที่ได้กลับมาไหว้ตามวัดต่างๆ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อประเทศไทย การกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ หลังจากที่ไม่ได้อยู่มานานถึง 20 ปี ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและพลาดไม่ได้ ตนต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยได้ทราบว่าผมขออนุญาตกลับมาใช้ชีวิตในเมืองไทย อยากจะเป็นคนดี อยากจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือสังคมให้ได้ ในเมืองไทยไม่ว่าจะน้อยหรือว่าจะใหญ่ ผมอยากทำให้ปู่ทวด บรรพบุรุษทุกคนภูมิใจ ว่าผมทำในสิ่งที่ดี ไม่จำเป็นที่จะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นเพียงแค่นายวัชเรศร ก็สามารถจะทำสิ่งที่ดีได้ ทำประโยชน์ได้ ทำดีเพื่อเพื่อนในสังคมไทยได้ อยากจะนำการพัฒนามาสู่ประเทศไทย อยากจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยนั้นดีขึ้น อยากจะช่วยสังคม ช่วยงานการกุศลต่างๆ เพื่อเยาวชน เพื่อการกุศล และเพื่อผู้พิการ มาถึงณจุดๆนี้นะก็อยากให้หลายๆคนได้ฟังจากปากของคุณอ้นโดยตรงเลย
ตั้งแต่กลับมาเมืองไทยในคราวนี้นะครับ ก็มาอยู่หลายเดือนละ4 เดือนได้แล้วมั้ง นะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ค่อนข้างจะใหญ่เพราะเราก็อยู่เมืองนอกมานาน 20 ปี ใช้ชีวิตมา อย่างหนึ่ง แล้วนี่กลับมาก็เหมือนกับว่ากลับมาในบ้านเกิดของเรา มันก็รู้สึก ว่ามัน เป็นที่ที่เราควรจะอยู่ รู้สึกว่า อยู่ที่เนี่ยถูกต้องแล้ว แต่กลับมาคราวนี้รู้สึกว่า ทำประโยชน์ให้ส่วนรวม ได้มากกว่าที่จะอยู่ต่างประเทศ ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่เป็นประสิทธิภาพในตัวเองที่เราฝึกมา หรือว่าการที่เตรียมชีวิตให้เราเตรียมมาได้ ให้ คนรอบข้างให้สังคม ให้คนในหมู่นักธุรกิจ ในหมู่ ที่ทำการกุศล ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์ในแนวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ เด็กนักเรียน ช่วยเหลือเด็กพิการ นำ ประสบการณ์ มาช่วยเหลือสภาทนายความ ก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราทำได้ที่เราเอาตัวเองมาทำเป็นประโยชน์ได้ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก จะเป็น อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ผมไม่กลัวที่จะทำไม่ว่าจะน้อยหรือมากขนาดไหนก็ตาม กลับมาเมืองไทยคราวนี้ ภูมิใจมากที่ได้มากราบไหว้ วัดวาต่างๆที่เป็นสิ่งสำคัญในและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยการที่เรากลับมาเมืองไทยคราวนี้หลังจากที่ ไม่ได้อยู่เมืองไทยมานาน20กว่าปีเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ เราก็พลาดไม่ได้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทย ทราบว่าเนี่ย ผมก็ ขออนุญาตกลับมาใช้ชีวิตในเมืองไทยอยากจะเป็นคนดี อยากจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพอยากจะเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมให้ได้ในเมืองไทยไม่ว่าจะน้อยหรือใหญ่ เป็นความภาคภูมิใจของผมผมก็อยากทำให้ ปู่ทวดบรรพบุรุษทุกท่าน ภูมิใจ ว่าผมทำในสิ่งที่ดี ไม่จำเป็นต้อง มียศถาบรรดาศักดิ์ นายวัชเรศรก็ทำในสิ่งที่ดีได้ทำประโยชน์ได้ ทำดีต่อเพื่อนในสังคมได้ อยากจะทำความพัฒนามาสู่ประเทศไทยอยากจะช่วย ให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น อยากจะช่วยสังคมช่วยในงานการกุศลต่างๆเพื่อเยาวชนเพื่อการศึกษาเพื่อคนพิการ เรื่องในวโรกาส วันพระสมภพ ครบ6รอบ ข้าพเจ้า วัชเรศร วัชรวงศ์ขอน้อมถวายพระพรแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้พระเจ้าอยู่หัวทรง มีพระนามัยแข็งแรงเป็นที่พึ่งของชาวไทยต่อไปน้อมถวายพระพร
จบไปแล้วนะคะกับความจงรักภักดีของท่านอ้นที่มีต่อเสด็จพ่อด้วย แต่ว่าในวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้หลายๆคนรวมทั้งท่านอ้นนั้นผิดหวังนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้มีการเรียกเข้าเฝ้า หรือว่าไม่ได้มีการสถาปนายศกลับคืนแต่อย่างใด แต่นี่ก็คือสิ่งที่เป็นการถ่ายทอดออกมาหลังจากที่มีหลายๆคนก็จับตามองถึงความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงความรู้สึก เพราะว่ามันไม่มีการตอบรับจากทางสำนักพระราชวังหรือว่าทางเสด็จพ่อ ในขณะที่ฝ่ายเซเลบทางด้านประชาธิปไตยอย่างคุณแอนดรูก็ได้ออกมาให้ข่าวนะคะว่างานนี้ทางคุณอ้นเนี่ยอาจจะช้ำหนักเลย เพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าทรงงานอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรกลับคืนมา ก็อันนี้ก็ว่ากันไปเนอะแล้วแต่ทุกท่านจะแสดงความคิดเห็นเลย โอเคนะคะ หลังจากที่มาดูการให้สัมภาษณ์ของคุณอ้นแล้ว ก็ฝากข่าวเกี่ยวกับคุณอนาตาเซียนิดนึงเนาะเพราะว่าที่ผ่านมา ทางคุณแอนดรูก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวทาง IG ของคุณอนาตาเซียอยู่ตลอดเวลา ขณะนี้ก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ในการเปิดตัวครั้งนี้ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างนะ จะไปตะเวนตามสถานที่ต่างๆ มีการไปโปรโมทนะคะ เหมือนเป็นพวกคาเฟ่สถานที่ท่องเที่ยวที่เขาได้ไปหรือว่ารีสอร์ทอาจจะเป็นการรองรับกันเป็นการส่วนตัวก็ได้หรือเปล่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะลงรูปเยอะมาก มีมื้อดินเนอร์หรูๆ แล้วก็บอกว่าเป็นมื้อพิเศษ กับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าจะได้น้ำหอมจากบุคคลสำคัญด้วย แล้วก็มีการระบุว่าคือชอบมาก perfect มากนะนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรทำไมสื่อโซเชียลในประเทศไทยหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยจะติดตามความเคลื่อนไหว ของทางคุณอ้นนะอย่างเช่นคุณวัฒนานานุ่วมเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียง จะพยายาม PR ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข่าวสารของคุณอ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะรายงานข่าวความเคลื่อนไหวของคุณอนาตาเซียเลย ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วนะว่าเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงกัน เพราะเราบอกแล้วว่าคุณอนาตาเซียจะบอกว่าคุณเป็นแฟนเก่า แต่การที่คุณเดินทางกลับมาในประเทศไทยบ่อยๆ มันก็อาจจะดูแปลกๆสักนิดนึง แล้วยังไม่พอนะคะ จากการที่ไปขุดใน IG เนี่ย มันก็พบว่ามีภาพที่คุณอนาตาเซียกับคุณอ้นเนี่ยยังไปเจอกันด้วย มีภาพจับมือถือแขนอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้อาจจะหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้สำหรับคนที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เพราะว่าคนที่เขารายงานเฉพาะข่าวของคุณอ้นอย่างเดียวก็มีแต่ไม่กล้าแตะในเรื่องของคุณอนาตาเซียเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนรุกหนักมาก รุกยังไม่พอนะยังมีเป็นที่ประจักษ์เลยด้วยซ้ำเพราะว่าจะบอกว่ามโนไปเองมันก็คงไม่ใช่ เพราะว่าเราเคยนำรูปมาลงแล้วเนาะคุณอนาตาเซียเนี่ยมีการ mention เลยมีการพูดถึงว่าคุณเพื่อนเขาเนี่ยมีการแซวด้วยว่าเขาจะได้เป็นราชินีของประเทศไทย แล้วอันนี้คืออะไรจะบอกว่าเรามโนไปเองมันก็ไม่ใช่ไงเพราะว่าคุณอนาตาเซียก็มีอาการดีด้าด้วยนะว่าเพื่อนเขาแซวแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นการหยอกเล่น แล้วในแคปชั่นอะไรต่างๆที่เขาพยายามที่จะสื่อสารเป็นภาษาไทยก็แน่นอนนะคะต้องการที่จะสื่อสารถึงคนไทยอย่างแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธยากแล้วต่อมานะในเรื่องของความรู้สึกของคุณอ้นก็เช่นกันเรามาตบท้ายกันตรงนี้ก็แล้วกัน คุณอ้นเนี่ยบอกว่าอยากจะมาช่วยเหลือประเทศไทย อยากจะมาทำประโยชน์ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ที่ประเทศนอกเนี่ย ก็อาจจะเสวยสุขอยู่เพียงคนเดียวหรือเปล่า มีความสุข แต่ว่าไม่มีโอกาสทำประโยชน์ ไม่ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส คนที่ ไม่ได้รับความเท่าเทียมทางสังคมในประเทศไทย ดังนั้นก็เลยอยากที่จะทิ้งชีวิตอันสะดวกสบาย อันมีความสุขของตัวเองเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก อันนี้เราคิดว่ามันดูประหลาดไปสักนิดนึง เพราะเราเคยตีแผ่ไปแล้วว่าคุณอ้นไม่ได้มีชีวิตที่หรูหราในอเมริกาเลย เพราะว่าใบอนุญาตทนายความคุณก็ไม่ได้ต่อ นั่นหมายถึงว่าคุณไม่สามารถทำอาชีพทนายความได้ แล้วเราเคยพูดไปแล้วว่าคุณก็มีคดีของการถูกฟ้องร้องในหน้าที่การงานกันด้วย แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์ แถมยังมีปัญหาในเรื่องของการถูกฟ้องร้องจากบัตรเครดิต American Express มันคืออะไรอะไรคือการที่คุณบอกว่าคุณมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่ สวยหรู คือมันไม่ใช่ไง ตั้งแต่ที่คุณเข้ามาเนี่ย มันก็มีข่าวพวกนี้ออกมา สื่อของต่างประเทศก็ลง แล้วคุณก็ยังไป บอกกับทางคุณวาสนานานุ่วมให้ช่วยกัน PR ว่าคุณนั้นจ่ายเงินชำระหนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไงอะ คือแสดงว่าคุณก็ยอมรับไอ้ข่าวฉาวที่ว่านั้นถูกฟ้องร้องด้วยหนี้บัตรเครดิตถึงแสนเหรียญ ไม่ใช่เฉพาะ คดีนี้คดีเดียวนะ ยังมีคดีอื่นๆมากมายที่เราขุดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นบริษัท VVV ที่คุณตั้งขึ้นมา มันก็หลักลอย ไม่ได้มีเป็น หลักแหล่งที่จะสามารถเข้าไปดูว่ามีสำนักงานหรือว่ามีอะไรก็คือจดเอาไว้อย่างนั้นแหละ แล้วมันก็ดูเลื่อนลอยมาก สถานที่ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีสำนักงาน ก็คือเพิ่งจดมาสดๆร้อนๆ แล้วการที่คุณบอกว่าคุณเนี่ย สามารถทำประโยชน์ได้ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเพียงแค่นายวัชเรศรเท่านั้น แต่ว่ามันย้อนแย้งอะ ถ้าคุณตามเรามาโดยตลอดคุณจะรู้เลยว่าแม้กระทั่งในเว็บไซต์ในบริษัทอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งป้ายชื่อป้ายห้อยคอโบรชัวร์หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นการแนะนำบริษัทของคุณแนะนำตัวคุณเองเนี่ย คุณจะใช้คำว่า Prince มันก็ดูย้อนแย้งแล้วอะนะคะนี่คือชัดเจนเลยในการที่คุณให้สัมภาษณ์แบบนี้มันเป็นการเหมือนแก้เก้อแก้เกี้ยวซะมากกว่าว่าโอเคไม่ได้รับแต่งตั้งก็ ไม่ได้มีความรู้สึก กระทบกระเทือนอะไรเลย เพราะว่าฉันก็ไม่ได้หวังตั้งแต่ทีแรก ฉันทิ้งความสะดวกสบายเพื่อที่จะมาช่วยเหลือประชาชน ฉันไม่ได้หวังในยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าการแต่งตั้งอะไรเลย ฉันไม่ต้องการเป็นเจ้าชาย แต่ในขณะเดียวกันคุณไปบอกแหล่งข่าว หรือว่าคุณลงไปในเว็บไซต์ตัวเอง คุณลงไปแม้กระทั่งป้ายห้อยคอ คุณก็ลงว่าคุณเป็นเจ้าชาย คุณเป็นลูกของกษัตริย์องค์ปัจจุบัน คือมันย้อนแย้งหมดเลยอะนะถ้าเกิดว่าจะให้เคลียร์ก็คืออย่างที่บอกคุณต้องเคลียร์ในเรื่องของสถานภาพ ของครอบครัวด้วยเพราะมันก็มีข่าวว่าคุณยังไม่ได้หย่าร้าง คุณยังคาราคาซังอยู่กับคนเดิมไหนจะลูกน้อยอีก2คนซึ่งแน่นอนนะคะก็จะต้องมีปัญหาในเรื่องของค่าเลี้ยงดูหรือว่าการดำรงชีวิตของคุณแม่ซึ่งถ้าจะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วยังไงอะอะไรคือการที่คุณบอกว่าคุณทิ้งชีวิตอันสะดวกสบายเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเดี๋ยวก่อนช่วยเหลืออะไรในเมื่อคุณเข้ามาเนี่ยคุณยัง ได้รับสปอนเซอร์หรือว่ามีคน ยกบ้านให้กับคุณบ้านเรือนไทยริมน้ำจนกระทั่งมันมีข่าวมาด้วยซ้ำอันนี้มี่ไม่การันตีนะแต่ว่ามันก็มีข่าวมาว่าปัจจุบันนี้คุณอ้นนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านไทยริมน้ำนั้นแล้วเพราะหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีข่าวอัปเดตอะไรออกมาอีกแต่ว่าอันนี้คืออย่างที่บอกนะคะว่ามันมีกระแสข่าวออกมา จะจริงเท็จอย่างไรว่ากันอีกทีหนึ่งแต่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงว่าคุณอ้นมาเนี่ยคุณอ้นยังต้องรอสปอนเซอร์จากคนอื่นหรือว่าคุณยังมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่เลยอ่ะคุณจะอธิบายตรงนี้ได้อย่างไรเรื่องการฟ้องร้องการมีหนี้การที่มีคนมาปลดหนี้ให้ทันทีที่คุณเหยียบแผ่นดินไทยคุณก็ขอ ในลักษณะของสปอนเซอร์หรือว่าใครที่อยากจะมาโหน เชื้อเจ้าอะไรเงี้ยสามารถมาร่วมกัน ทำเป็นสปอนเซอร์หลักได้เนี่ยมันก็ดูแปลกๆแล้วนะ แล้วก่อนที่คุณจะมาช่วยเหลือเด็กยากไร้ ที่คุณสงสารคุณเล่นบทศกเนี่ยแล้วคุณไม่สงสารลูกคุณหรอ สองคนยังอยู่ในวัยกำลังเติบโตเลยนะคะอันนี้คือเป็นจุดที่พีคมากที่สุดนะ คือก่อนที่คุณจะมาน้ำตาซึมสงสารเด็ก ที่ด้อยโอกาส ไม่เท่าเทียมถูกทอดทิ้งอะไรเงี้ยคือคุณหันหลังกลับไป ที่ลูกของคุณก่อนสองคนแล้วตามที่ทราบมาก็คืออาจจะ มีภาวะ ของการเจ็บป่วยด้วยเนาะก็นี่ก็ฝากไว้นะคะเพื่อนๆได้รับฟังข่าวนี้คุณอินไปกับคุณอ้นหรือเปล่านะแล้วก็คุณเซียคุณคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ